เจ๊คะ
ครับผม
นี่คะ
โอ้ my god สตีฟสีเหลือง
โกเด้นครับ
โก
เจ๊ นี่แบบนี้ที่อ่าน
โอ้โห โอ้โห มันจริงๆก็จับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องมูจิโต้แต่แน่นี่จะมา มา ให้เป็นเซนเตอร์อีกแล้วค่ะ หาหมดเลย
หัวมันนักชิบหายอ่ะ เห็นว่ามันเป็นผ่าเงี้ยแต่หัวมันนักเลย แนวนี้มันน้อยด่ะ หนีบตูดเนาะ ได้แล้วได้แล้ว อันอันอันฝั่งทางนู้นเสือกเสือกไอ้นี่ ยึดยึดมิวสิก ทางเขาแต่เสือกทางทางทาง บ่ขึ้นเลยอ่ะ ทองบอกแล้วว่าตัวนู่นน่ะ อ๋อกระตังไม่ลงกระตังเต็มอีกแล้วว่ะ นั่นเต็มกระตังเต็มซ้ำกัน นั่น กระตังเต็มหยดมาได้แล้วเครื่องเครื่องกระตังเต็มแล้ว
อืม
ตกใจหมด
เย้ สตีฟเหรอ
แต่เจ๊ได้มาถ่ายคนไม่ได้ครับ
นี่คืออะไรอ่ะ โกเด้นร้อยนะคะ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห มันจริงๆก็จับง่ายๆเลย ตั้งนาน
นายยิบบอกแล้วว่าตัวเนี้ย
อืม
เจ๊คะ
ครับผม
นี่คะ
โอ้ my god สตีฟสีเหลือง
โกเด้นค่ะ
โกลเด้นที่ไหน สตีฟ
สตีฟ
เออ
โกเด้นสตีฟไง
เนี่ย สตีฟ
สตีฟ
เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ปล่อย หัวเลย
หัวก็ได้หัวมันนักมันหนีก็ได้
เหรอ
บ่ได้แล้ว ไหน
ตะยิบ ตะยิบ
เอาตัวเนี้ยมันจะลงอยู่แล้วเอาตูดกูก็เอาอีกกูก็ได้ กระติกเอายาเอาเย็นหัวไม่ได้หนักเลยนี่ แต่ว่าไอ้ไอ้ที่หนีบอะมันลงไม่สุด
มันลื่นๆหรือเปล่า
มันลงมาบอกมันลงบ่สุด มันลงบ่แบบบ่ได้บ่ได้ลงแบบตรงกอดกอดอย่างเงี้ย
บ่ลงถึงพื้น ไม่ลงถึงอันเนี้ย
เออมันมันกอดแค่ตรงเนี้ย มันหนีบแค่ตรงเนี้ยครึ่งหัว
อืม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ที่ไหนของกู
นี่ได้แล้ว ได้สองตัวเลยแต่ตัวที่ใส่ชอบมากกว่า นุ่มๆ ว้าวตบโกเทน พลังโกเทน ตบ
มาว่าตุเกียไอลุยโบโล
เก็บเลย
โอเค โอ้ยนายถือสองตัวไม่ได้ เอาไปสอง
โอ้
一支胶你无口味，
เมื่อกี้เนี่ย
สองหัวมันขึ้นแล้วแหละ
一支就袂夹的啊，按呢款扣入去，
ได้
อ๋อหัวเออ
เอาไปไปข้างบนก่อน
爱就扣入去，
เจ๊
煞咱会变落去入去哦。
เจ๊ เอาไปไปข้างบนอันนี้ก่อนได้ไหม
来，我跌停。
ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องเมเจอร์แชนแนลด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย